สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาวน้ำฝนอยากกินอ่อมตับไก่ค่ะไม่ต้องไปถึงร้านเอเชียค่ะในซูเปอร์มาร์เก็ตเยอรมันก็มีค่ะนี่ต้นหอมฝรั่งค่ะ ใช้แทนต้นหอม ไทยเรา ผักชีลาวตะไคร้ก็มีค่ะ หอมกระเทียมก็มีนะคะ นี่ค่ะวัตถุดิบหาได้เลยในซูเปอร์มาร์เก็ต ในเยอรมันค่ะ ซุกินี่ค่ะบวบฝรั่ง เห็นไหมคะครบเลยนี่ตับไก่ค่ะนี่แผนกตรงนี้เป็นที่ขายไก่ ส่วนต่างๆของไก่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่กระเทียมป่าค่ะ คนอื่นเขาไปเก็บแต่สาวน้ำฝนซื้อเอาค่ะไม่มีป่าเก็บ นี่ใบผักชีลาวค่ะ นี่ก็ต้นหอมฝรั่งค่ะ บวบค่ะ บวบฝรั่ง แล้วก็ใบ กระเทียมป่าค่ะ นี่ก็ตับไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะวันนี้สาวน้ำฝนทำแกงอ่อมค่ะ ทำตั้งแต่เช้าแต่กินตอนเลิกงานว่าจะทำคลิปทำไม่ทันค่ะ นี่ค่ะ อุ่นมากินอีกรอบนึงค่ะ แกงอ่อมตับไก่ค่ะ ดูสิคะ ตับไก่ นี่ค่ะ ใส่บวบฝรั่ง ใส่หอม ผักทุกอย่างหาซื้อได้ ในซูเปอร์มาร์เก็ตของเยอรมันค่ะ ลูกโดดค่ะแล้วก็หอมแขกสลัดนิดหน่อยต้นหอมค่ะ ข้าวเหนียวเหลือตั้งแต่เมื่อเช้านี้ค่ะ สาวน้ำฝนกินไปแล้วรอบนึงค่ะตอนเช้า มาค่ะ อ่อม ตับไก่ นี่ค่ะ อ่อมตับไก่โอ้ย ใส่บวบฝรั่ง ใส่ ใบกระเทียมค่ะซื้อมา กระเทียมใบกระเทียมป่าค่ะ อุ่นรอบสองแล้วมันก็เลยยุบยุบค่ะ มันไม่เห็น มาเลยค่ะ นี่ลูกโดด ตับไก่ค่ะ แก้มกับหอมแขก สดน้ำร้อนๆ ใบกระเทียมป่าค่ะ นี่ค่ะ ตับไก่ไม่คาวเลยค่ะ สาวน้ำฝน ล้างด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ เกลือน้ำส้มสายชู หอมแขก ลูกโดด หอมแขกหวานค่ะ ตับไก่ค่ะ อันนี้ปวกฝรั่งค่ะ หรือซูกินี่ค่ะ อยากกินแกงอ่อม ไม่ต้องไปร้านเอเชียก็มีวัตถุดิบค่ะ หาซื้อได้ง่ายๆตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตในเยอรมัน ขอให้เรามีน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้ากับพริก เครื่องปรุงที่สาวไทย ในต่างประเทศขาดไม่ได้ค่ะ ตับ อ่อมผักค่ะมีแต่ผัก หอมแขก หวานอร่อย ลูกโดด แซ่บนัวค่ะ แซ่บนัวจนข้าวหมดกล่อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำฝน กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เมื่อสาวน้ำฝนอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ